สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการรอบบ้านผ่านเมืองโดยผมทรภูไพรนะฮะมีโอกาสมาที่บ้านหนองแสงหมู่ที่3ตำบลโพไสอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเรามาดูบรรยากาศต่างๆว่าเกิดอะไรขึ้นขณะนี้ผมอยู่กับผู้ใหญ่บ้านครับสวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับผมนายณรงค์ทันเขิมผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแสงหมู่ที่3ตำบลโพไสอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ผู้ใหญ่บ้านครับวันนี้ผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยเห็นชาวบ้านเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีจอบมีเสียมมีอะไรคนละไม้คนละมือเนี่ยเป็นโครงการอะไรครับผู้ใหญ่บ้าน
คือได้โครงการงบประมาณมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโดยผู้ว่า
ครับ
สมศักดิ์ยังตระกูล
ครับ
นะครับ
เป็น
ท่านให้
โครงการอะไรครับ
งบประมาณ โครงการปรับปรุงร่องระบายน้ำภายในหมู่บ้านครับ
เป็นโครงการพัฒนาร่องระบายน้ำภายในหมู่บ้านใช่ไหมฮะ
ครับ
โครงการนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง
คือทำเรื่องนะครับทำเรื่องเสนอเข้าไป
ครับ ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ผ่านกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
นะครับ แล้วท่านก็มีได้อนุมัติโครงการให้
ครับ
เป็นเงินจำนวน 54,000 บาท
โอ้แล้ว
มา
ครับผู้ใหญ่บ้านทราบได้ไงว่าโครงการแบบนี้ผู้ใหญ่ทางผู้ว่าท่านให้ความสนใจหรือว่ายังไงหรือว่าทางเรามีคนมาบอกว่าให้เราทำโครงการเข้าไป
คือ ส่วนหนึ่งนะครับตอนผมเป็นผู้ใหญ่บ้านผมก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งคือเป็นอสร จังหวัดร้อยเอ็ดของตำบลโพไส
ครับครับ ครับผม
นะครับคืออาสาแรงงานจังหวัด นะครับชื่อเต็มอาสาแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับครับผม
ประจำตำบลโพไสของ ตำบลโพไสนะครับเป็นตัวแทน
ครับ
พอดีเข้าไปประชุมก็เลยได้โครงการนี้มานะครับ
ครับ
โดยผ่านทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ครับผม
ของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
โอ้หลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านก็ทำโครงการเข้าไป
ครับผม
เป็นไงต่อฮะทีนี้
หลังจากนั้นทำโครงการไปประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับท่านก็อนุมัติมาโดย
ครับ ครับ
ผ่านทางผู้ว่าโดยให้ กับกระทรวง แรงงาน
ครับ
เป็นผู้รับผิดชอบอีกทีหนึ่ง
โอ้แล้วผู้ใหญ่บ้านทำไมคิดถึงโครงการ ลอกท่อระบายน้ำภายในหมู่บ้านเนี่ยทำไมท่านผู้ใหญ่บ้านถึงคิดโครงการนี้ขึ้นมาครับ
เนื่องจากว่าหน้าฝนนะครับ
ครับ
ครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้
เนื่องจากหน้าฝนนะครับ
ครับ
มันมีปัญหาช่วงเส้น กลางหมู่บ้าน
ครับผม
เวลาน้ำมานะครับมันจะไหลผ่านถนน
ครับ ครับ แล้วไงฮะเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนนะครับแม่แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะฮะกำลังสัมภาษณ์อยู่นะครับ
มัน
อ่าฮะ
ไหลผ่านถนน
ครับครับครับ
โดยที่ไม่ลงร่องระบายน้ำนะครับก็เลยได้งบประมาณนี้มาก็เลย
ครับ
มาทำอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับ
โอ้ทีนี้การรูปแบบการจัดการของท่านพ่อผู้ใหญ่บ้านนี่ทำยังไงฮะได้เงินสมมติว่า พอท่านผู้ว่าอนุมัติโครงการปุ๊บเนี่ยเราโอเคเรารู้ว่าเราได้เงินละเราทำยังไงถึงไม่มีชาวบ้านมาเต็มไปหมดในวันนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ประกาศตามเสียงตามสายรับนะครับรับสมัค
ครับ
รแรงงาน
ครับ
ภายในหมู่บ้านนะครับ
ครับ
ตามที่ ให้ความสนใจนะครับ
ครับ
ก็คือหนึ่งคน
ครับ
ต่อหนึ่งครอบครัวหนึ่งแรงงานต่อหนึ่งครอบครัว
หนึ่งคนโอ
เปิดโอ้กาสให้ทุกครอบครัวมาทำงานด้วยกันนะ
ครับ
โดยเฉลี่ยแรงงานเป็น รายหัว
ครับ
นะครับ ได้งบประมาณมาเท่านี้ก็เอาจำนวนแรงงานหาร
โอ้ทราบว่าอำเภอศรีสมเด็จนี่ได้เฉพาะบ้านหนองแสงซะด้วย
ครับ82 หมู่บ้านของอำเภอศรีสมเด็จได้เฉพาะบ้านหนองแสงบ้านเดียวครับ
ป้า เก่งเหรอวะแน่นอนแท้ฝีมือ เออขากหนัวตัวแล้วรู้สึกไงบ้างครับในฐานะเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ได้โครงการนี้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ฮะ
ก็รู้สึกดีใจครับดีใจที่ได้งบประมาณมาคือ
ครับ
ทุกปีมันจะมีงบประมาณอย่างนี้ทุกปี
ครับ เออ
นะครับ ตามที่
ครับ
ได้รับทราบจากแรงงานจังหวัดนะครับ
ฮะ
มันเริ่มมาจากตั้งแต่ปี 51 นะครับ
ครับเราเดินไปเรื่อยๆดูบรรยากาศไปด้วยเนาะขออนุญาตเก็บภาพไปนั่นด้วยครับเด้อ คุยกับพยาบาลจะข้าวกันโอ้ขึ้นรอได้ไอ้ซื้อวางไหนนี่
สรพงษ์ครับสรพงษ์คำชาวพงษ์ครับสรพงษ์คำชาววงศ์
โอ้เตอขึ้นรอแต่ว่าปาดว่าธรรมดาตัวนี้ นะครับ สุดยอดมีคนโกโก้เล็กมา
สอนหนาออกน้ำได้ไหม
ปา
สอนหนาออกน้ำได้ไหม
ดสุดยอดสุดยอดหน้าตาคือให้เบื้องหน้าเบื้องตาจังหน่อยนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
เล่าชีวิตได้ครั้งแรกดินี่ออกงาน
สุดยอดสุดยอดท่านสุดยอดสุดยอดเยี่ยมมาก
ออกเด้อเด้อ ไปออกกัน
นะครับ
สถานีให้อีพีเด้อ
สุดยอดสุดยอดเลยฮะความใจแล้วแสดงว่าท่านผู้ใหญ่บ้านก็ ปรึกษาชาวบ้านแล้วก็ในที่สุดก็มีการตกลงกันว่าน่าจะให้ทุกท่านมีส่วนร่วม
ครับ
แล้วก็พอมีชาวบ้านมาอย่างนี้แล้วก็ส่วนตัวรู้สึกภูมิใจไหม
รู้สึกภูมิใจมากครับ
มีเอกสารอะไรที่โชว์สักหน่อยไหมฮะ
นี่คือเอกสาร อาจจะอันนี้ขอถ่ายมาจาก
ดูเลยฮะ
กรมฝีมือแรงงาน
ครับครับ
นี่คือโครงการปรับปรุงร่องระบายน้ำภายในหมู่บ้าน
โอ
ณบ้านหนองแสงหมู่
้
3ตำบลโกไส
ครับ
นี่คือวันที่ 4 ที่เราทำงานแล้วก็มีรายชื่อนะครับ
สุดยอด เยี่ยมมากเลยครับโอ้นี่นะฮะ โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับ
ครับนี่คือรายชื่อ
ดูแล้วบรรยากาศในส่วนตัวของท่านในฐานะเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่เห็นชาวบ้านมาช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างนี้นี่มันน่า
ภูมิใจมากครับภูมิใจมากครับ
ภูมิใจเนาะ คิดว่ามันเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยไหมเนี่ยทุกคนมาทำเนี่ยเพราะอยากจะได้เงินหรือมาทำด้วยหัวใจที่วันนี้ช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าอากาศก็ยังฝนก็ยังไม่ตกเนาะ
ก็เป็นส่วนประกอบอีกส่วนหนึ่งอยู่ครับแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด
ใช่ไหมฮะ
เงินก็ไม่ใช่ทั้งหมดแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเงินก็ไม่ใช่ทั้งหมดเหมือนกันนะครับ
เลยฮะ
ครึ่งครึ่งครับครึ่งครึ่ง
มันก็ <laughs> จะมีเสื้ออยู่หันละไข่ว่าเนาะ
ไม่ใช่
นะฮะเอาจะมีรถไถด้วยเหรอเนี่ย
ครับ
อันนี้เราจ้างมากรณีพิเศษป่ะเนี่ย
คือเขามาช่วย
ฮะ
รถไถนี่มาช่วยโดยเฉพาะครับ
ก็ดีแท้
มาช่วยโดยเฉพาะ
สวัสดีครับท่านผู้กองสบายดีนะครับ กำลังมาทำข่าวอยู่แป๊บหนึ่งนะครับดูบรรยากาศล่องน้ำระบายน้ำแป๊บหนึ่งเนาะอันนี้กรณีนี้เขามาช่วยใช่ไหมฮะผู้ใหญ่บ้าน
ครับครับรถไถคันนี้เขามาช่วยนะครับมี2 คันอีกคันหนึ่งเรากำลังขนดิน
แล้วเราจ่ายพิเศษไหมน่ะ
ไม่ครับ
<laughs> สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีเด้อขออนุญาตสัมภาษณ์จังหน่อยกันนะครับผู้ใหญ่บ้านครับในฮะ
พี่น้องออกกล้องเด้อ
แล้วเราคิดว่าจะให้เสร็จภายในวันเดียวไหมนี่
ก็
ตามโครงการเขาว่าไง
ในโครงการเขาให้ทำ3 วันครับ
3 วันแล้วทำไงทีนี้เราก็จะทำไปเรื่อยทั้ง3 วันเลยเหรอ
คือถ้าทำ3 วันมันอยู่ที่งานถ้างานเสร็จ1 วันก็ จะเสร็จเลย
โอ้ใช่ไหมแล้วจะลอกไปจากถึงตรงไหนผู้ใหญ่บ้าน
ตั้งแต่
ตั้งแต่ ตรงท้ายบ้านจนถึงหัวบ้านเลยบ่
หัวบ้านท้ายบ้านนะครับ
โอ้หัวบ้านท้ายบ้านเลยเนาะ
ครับ
แล้วมันเป็นยังไงร่องน้ำที่เท่าที่เห็นขอดูหน่อยผู้ใหญ่บ้านนะครับมันที่ไหนที่เราขุดลอกมาสวัสดีครับทุกท่านนะครับไหนสวัสดีครับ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 ไหนตรงไหนที่เราอันนี้
เป็นอบตแล้วประธาน
อะ โอ้สวัสดีครับท่านโอ้สวัสดีครับ
ประธานอสมค่ะ สวัสดีค่ะ
อสมตำบลด้วย
ออกทีวีสักหน่อยขณะนี้เนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
ทอนผู้ภัยกำลังมาคุยมาดูว่าเอ้ยทำไม
มาเบิ้งอยากให้ไปเบิ้งว่าก่อนทำกับหลังทำ
บ้าน ก่อนทำเป็นยังไงแล้วก็ทำแล้วเป็นยังไงกำลังจะมาขอดู
ค่ะค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างเห็นชาวบ้านเขามาเต็มไปหมดอย่างเงี้ยในฐานะท่านเป็นผู้นำด้วย
ดีใจดีใจค่ะ แล้วก็ภาคภูมิใจมากๆค่ะ
อืม อืม
แนะนำตัวน้ำ
ในช่วงนี้คือเราจะมีโรคระบาดด้วยเป็นไข้เลือดออก3
อืม
ราย
ครับ
แล้วนโยบายโครงการนี่แหละ
อืม
บ้านเราไม่สะอาด
โอ้
เริ่มจากตรงนี้แล้วเราก็กำลังทำตรงนี้ให้สะอาด
ครับ โอ้สุดยอดมากเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากโอ้นานปีหรือยังที่ไม่ค่อยได้มีแบบนี้นี่ท่านนี่นานหรือยังเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะนานแล้วค่ะ
นานแล้วเนาะสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเนาะทีนี้ พอเราลอกคลองอะไรเสร็จแล้วในการไหลน้ำสะดวก มันก็จะสบายขึ้นน้ำถ้าไม่มีกักขังยุงก็จะไม่ไข่
ค่ะค่ะ
โรคระบาดก็จะไม่เกิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แบบนี้ไหม
เรากำลังจะทำค่า BI ให้เป็นศูนย์ค่ะเดี๋ยวนี้
มัน ปานนั่นบ่เดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะ
อันนี้คือสภาพที่ยังไม่ได้ขุดร้อง
ครับก่อนทำ
ขุดลอกใช่ไหมท่านผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
อันนี้คือแบบธรรมชาติเลยบ่
นี่คือขนาดก่อนทำครับขนาดก่อนทำนี่
บาดมันกับของแมนเหลวดิแม่
มันจะเป็นอย่างนี้ครับก่อนทำ
นะ โอ้โหมันก็ใช่นะสิท่านอย่างนี้มันก็ไม่ไหลอยู่แล้ว 100% ละ โอ้โห ถ้าอย่างนั้นก็โอเคเข้าใจละ
ครับ
เป็นโครงการที่ดีมากทั้งหลังจากที่
นี่แหละครับสาเหตุที่ต้องมา ลอกร่องระบายน้ำภายในหมู่บ้าน
นันตาตา
ครับ เราก็จะขุดไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วถามจริงผู้ใหญ่บ้านสุดท้ายเนี่ย
เอาน้ำลงมาเดี๋ยวเอานี่ก่อน
ท่านผู้ใหญ่บ้านในฐานะท่านเป็นผู้นำคนหนึ่งเห็นชาวบ้านมาร่วมกันคนละไม้คนละมือร่วมแรงร่วมใจอย่างนี้ท่านรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ รู้สึกในฐานะผู้นำนะครับรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะครับที่ได้รับความร่วมมือจาก
ครับ อืม
ชาวบ้านนะครับเป็นอย่างดี
ครับ อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาตามที่ผมได้มาดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ครับ อืม
คือได้รับความร่วมมือได้รับความอนุเคราะห์นะครับได้รับความเมตตาจาก
ครับ
ชาวบ้านเป็นอย่างดีนะครับ
อืม ครับคาดว่าในอนาคตท่านผู้ใหญ่บ้านจะสรรหาโครงการดีๆมาให้กับพี่น้องชาวบ้านหนองแสงได้มาช่วยกันอย่างนี้อีกไหมฮะท่าน
ครับถ้าโครงการอย่างนี้ยังคงอยู่
อืม ครับ
ผมก็อยากขอ อย่างนี้ทุกปีนะครับ
อื
อยู่ที่ท่านนะครับ
ม ครับ
เพราะว่าท่านจะอนุมัติหรือยังไงอะไรยังไงนั้นก็
ครับ
สุดแท้แต่ท่านจะปราณีอีกทีหนึ่งนะครับ
โอ้ใช่ไหมฮะเอาท้ายที่สุดท่านผู้ใหญ่บ้านจะฝากอะไรไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองแสงที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้หรือจะฝากอะไรไปถึงท่านผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในโครงการดีๆแบบนี้ครับเชิญครับ
ครับคือผมในฐานะผู้นำหมู่บ้านนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณชาวบ้าน นะครับ ทุกท่านที่มาร่วมกันทำในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะได้ค่าแรงหรือไม่นะครับ
ครับ
ก็ มาทำกันด้วยใจนะครับ ส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็มาทำ ก็มีค่าแรงด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ท้ายสุดนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ต้องขอขอบพระคุณท่าน ดร.สมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่อนุเคราะห์งบประมาณ ให้ชาวบ้านบ้านหนองแสงนะครับ ผมในนามตัวแทนชาวบ้านบ้านหนองแสงหมู่ที่
ขอบคุณสื่อด้วยขอบคุณสื่อให้ด้วย
3 ตำบลโพไสอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ขอขอบคุณท่านผ่านสื่อของ ทรภูไพอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
หวังว่าโอกาสหน้าปีหน้านะครับ คงจะได้งบประมาณจากท่าน อีก
ครับ
เหมือนเดิมนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณมากเอ๊ะท่านก่อนที่จะจากลาผมจะขอเสียงชาวบ้านสักคนหนึ่งได้ไหมว่าเขามีความรู้สึกยังไงที่มีโอกาสได้มามีส่วนร่วมคนละไม้คนละมือขอเอาใครดีเอาท่านนี่แหละ
นี่ไงนี่ไง
เอาคนไหนเอาท่านนี่แหละมาทั้งเป็นทั้งผู้นำเป็นทั้งชาวบ้านเป็นทั้งทุกอย่างเนี่ยขออนุญาตสอบถามท่านตรงๆกันแล้วเนาะอยู่ด้วยกัน
ขออนุญาตว่า
ผู้ใหญ่บ้านอยู่ตรงนี้นะขออนุญาตถามว่าในฐานะท่านหนึ่งเป็นคนชาวบ้านด้วยผู้นำด้วยอสมด้วยประธานด้วยทุกอย่างด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านรู้สึกยังไงบ้างพูดแทนชาวบ้านหน่อยเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านพูดแล้วผู้นำพูดแล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้มีความดีใจภาคภูมิใจ
ใช่ครับ
แล้วก็พี่น้องเรารู้สึกว่าเราร่วมมือกันดีมากดีมากเพราะว่า145ครัวเรือนมีอยู่ที่
อืม
88
88คน
ครับ
ก็ถือว่าบ้านที่ไม่มาก็คือท่านไม่ได้อยู่บ้านท่านไปทำหาหากินที่อื่น
อืม
แล้วเรารู้สึกว่า
ครับ
ความภูมิใจตรงนี้ที่พี่น้องดูแล
อืม
สุดยอดมาก
ครับ
ในฐานะที่เป็นผู้นำประธานอสมด้วย
ท่านชื่ออะไรนะ
ไพวันชนสาราสิน
ตำแหน่งส่วนราชการ
ตำแหน่งส่วนราชการเป็นไม่ได้เป็น มีแต่ตำแหน่งทางสังคมก็คือ
ไม่ได้เป็นสทเหรอ
ไม่เป็นอบต
ไม่ได้เป็นอบตเหรอ
ใช่แล้วก็เป็นอสมด้วย
เป็นประธานอ
ก็ว่า
ค่ะเป็น
สมตำบล
นั่น
ประธานอสม
ด้วย
ละส่วนราชการนี่
ตำบลด้วย ค่ะนั่นแหละ
อบตนั่นละส่วนราชการนี่แม่
เอา ราชการครึ่งท่อน
นั่นละ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณมากท่านขอบคุณมากดีใจขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสื่อขอบคุณสื่อด้วยค่ะขอบคุณสื่อด้วยที่มาช่วย
ยินดีฮะยินดีครับ ครับเอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ก็คือบรรยากาศที่บ้านหนองแสงตำบลโพไสอำเภอศรีสมเด็จกับโครงการที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับเป็นโครงการที่เขาเรียกว่าโครงการปรับปรุงร่องระบายน้ำภายในหมู่บ้านหนองแสงหมู่ที่3ตำบลโพไสอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับทรภูไพรายงานจากสี่แยกกลางบ้านหนองแสงตำบลโพไสอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดเยี่ยมจริงๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ